กลับเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงของ Beauty Box กันแล้วนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะมาเปิดกล่องความงามกันโดยเฉพาะค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะ ว่าในท้องตลาดทั่วๆไปตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงความสวยความงามบำรุงผิวพรรณเนี่ยมีอยู่เกลื่อนเลยนะคะ แต่บางคนนะคะถ้าเกิดว่าโชคดีก็อ่ะโอเค หน้าใสสวยกันเข้าไป แต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีเข้านะคะเจอผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็อาจจะทำให้หน้าของเรานะคะ แย่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับรู้นะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ได้มาตรฐานนะคะ พร้อม ๆ กับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรที่อยากจะฝากถามถึงด้วยนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าฝ้ากระหรือแม้แต่สภาพผิวต่างๆนะคะ มาถามได้เพราะว่าวันนี้เรามีนะคะ เรียกว่าเป็นพี่ท่านหนึ่งนะคะ ในช่วงของ Beauty Box ที่จะมาพูดคุยกัน สวัสดีกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาด้วยผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Devi
เด็กใช่ใช่ค่ะ
Cosmetic ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อกี้ถูกหนูนาพูดถูกไหมคะที่ว่าปัจจุบันท้องตลาดผลิตภัณฑ์อะไรเยอะแยะต่างๆ มันมีอยู่เยอะมากความสวยความงาม
ใช่
แต่บางคนอาจจะโชคไม่ดีหยิบมาใช้แล้วแบบหน้าเป็นแบบว่า
เป็นแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าด้
ใช่ไหมคะ
วยบางทีเนี่ยเราขายเครื่องสำอางเนี่ยมันอยู่ที่จรรยาบรรณของเราด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มี Devi Cosmetic มาฝากพี่ค่ะ ขอถามถึงที่มาที่ไปก่อนเลย
ค่ะก็ที่มาที่ไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มแรกเนี่ยเอสเนี่ย ทำงานอยู่ที่บริษัทนำเข้า retail ในเรื่องของยาสารสกัดจากธรรมชาติทีนี้เราก็มีไอเดียว่าเราเป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางแล้วเราก็ดูแลตัวเองถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม
เราก็อยากจะเก็บความเยาว์วัยไว้แล้วก็ความใสไว้ให้นานที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าบางทีเนี่ยเราไปซื้อแพงแต่เราได้กลับมาไม่คุ้มเราก็เลยคิดว่าอย่างหนึ่งเราลองมาทำเองดีกว่าแล้วมีการทดสอบกับอาสาสมัครทั้ง100ท่าน
อ๋อ อืม อืม อ๋อค่ะ
แล้ว ผลเป็นที่น่าพอใจเราก็เลยนำออกมาเพื่อโปรโมทให้กับประชาชนผู้ชม
อืม
ได้รับทราบว่าตัวเนี้ยของดีนะอะไรอย่างนี้
อืมเหรอคะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าใน Devi Cosmetic เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างเหรอคะหรือว่าในแต่ละตัวเขาจะมีส่วนประกอบเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะในส่วนประกอบหลักๆของแบรนด์ Devi Cosmetic เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเป็นพืชแล้วก็เป็นสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติอย่างเช่นแพลงก์ตอน หรือว่าเป็น
อืม
กระบองเพชรอิสราเอลวิตามินซีหรืออัลฟาอาร์บูตินซึ่งในวงการเครื่องสำอางและวงการแพทย์เนี่ยยอมรับว่าปลอดภัย
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมีการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขอย.
อืม
แล้วเราได้รับมาตรฐานค่ะ
อืมค่ะ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของหน้าใสแล้วก็ลดริ้วรอยในชุดนี้
อ๋อชุดนี้ที่เห็นนี่คือหมายถึงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเราตั้งชื่อชุดว่า Celebrity Skin Care
อ๋อ
อยากขาวใสอยากสวยอยากดูเด้งเหมือนดารา
ใช่
ชุดนี้เลย
ต้องชุดนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่จ้ะ
นั่นแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของทั้งหมดที่นี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคุณพี่แอดบอกก็คือได้รับมาตรฐานแล้วก็เป็นแบบว่าส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนทั้งหมดเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะรู้สึกกลัวว่าอย่างในท้องตลาดที่มันมีบางทีเราอาจจะไม่รู้มีอย.ก็จริงหรือบางทีเดี๋ยวนี้อย.ปลอมมันก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
มันให้ความมั่นใจได้ยากมากเพราะฉะนั้นสำหรับตัว
อืม
Devi Cosmetic อันนี้มั่นใจได้เต็มร้อยแน่นอนใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะพูดถึงความปลอดภัยความมั่นใจไปแล้วตอนนี้มาพูดถึงเกี่ยวกับการทดสอบบ้างดีกว่าอย่างที่ได้เกริ่นไว้บ้างแล้วก็คือทดสอบกับ
อืม ใช่ อาสาสมัครทั้ง100 ท่านก็คือเราจะมีการทำสำรวจก่อนที่จะทำผลิตภัณฑ์นี้ออก
ค่ะ อืม
มาขาย
ค่ะ
ก็คือเราจะเกณฑ์ทั้งคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวทุกสภาพผิวเลยผิวมันผิวแห้งผิวธรรมดา แล้วก็มาทดสอบกันบางทีเนี่ยบางคนที่แพ้ง่ายอย่างเช่นแบบโดนฝุ่นปุ๊บขึ้นผื่นแต่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไม่เป็น
อืม อ๋อ
เนี่ยย้ำเลยว่าไม่เป็นเพราะว่าเราเห็น ในรายงานผลงานสำรวจเรียบร้อยแล้วว่าไม่เป็นแล้วก็ผิวไหนก็ใช้แล้วก็ไม่เหนอะหนะ
ค่ะ อื
ซึมเร็วตัวเนี้ยนะ
ม ถามพี่เอสหน่อยค่ะว่าโดยส่วนมากที่แบบว่าคนที่สนใจที่เข้ามาหาพี่เอสเพื่อแบบว่าลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยโดยส่วนมากเป็นกลุ่มคนอายุแบบน้อยๆหรือว่าอายุกลางๆวัยทำงานหรือว่าแบบผู้ใหญ่ไปเลยคะ
จะมีกลุ่มนักศึกษากลุ่มแม่บ้านกลุ่มคนทำงาน
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
สามกลุ่มนี้จะเป็น3กลุ่มหลักที่ พอเราเป็นนักศึกษาเนาะเราก็ต้องเริ่มสาวแล้วเราก็ต้องเริ่มสวยใช่ไหมแล้ววัยทำงานเราก็อยากเก็บรอยริ้วรอยไว้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้มีใช่ไหมเก็บออกไปเลยเอาออกไปเลยริ้วรอย
อืม ใช่เลยค่ะ และยิ่งคนวัยทำงานนะคะบอกว่าทั้งมลภาวะทั้งความเร่งรีบที่มีอยู่ใน่ชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การที่ต้องขึ้นรถเมล์ขึ้นรถทัวร์หรือว่าไปไหนมาไหนเพื่อทำงานเดินทางนี้ก็ทั้งแสงแดดฝุ่นควันก็เป็นทั้งหมดเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดทั้งผิวหมองคล้ำแล้วก็ริ้วรอยหรือฝ้ากระนะคะเพราะฉะนั้นมีแบบนี้บำรุงก็อุ่นใจนะคะ
อืม ใช ใช่ ใช่จ้ะ
ค่ะเอาอย่างนี้มาสำหรับวันนี้นะคะเราถามหน่อยละกันว่าผลิตภัณฑ์นะคะมีอะไรบ้างนะคะคือเห็นมันมีหลายขวดเลยต้องขอแยกแยะสักนิดนึงได้ไหมคะว่ายังไงบ้าง
จ้ะ ใช่ใช่ ได้ได้ ในเซตหนึ่งของเขาเนี่ยจะเริ่มเลยที่ผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะฮะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ล้างหน้า
เพื่อทำความสะอาดผิวหน้าและเตรียมผิวในการบำรุงตัวนี้จะมีสารสกัดจากลูกพลัมญี่ปุ่นจะช่วยในเรื่องของเติมกรดอินทรีย์ที่ผิวเนี่ยขาดไป
อื ม ค่ะ
เป็นอาหารให้กับผิวแล้วล้างครั้งแรกเนี่ยผิวหน้าก็สว่างอันนี้ไม่โม้ผิวหน้าสว่างจริงๆส่วนตัวที่2พอหลังจากล้างหน้าเรียบร้อยก็จะเป็นตัวเซรั่มเนื้อบางเบาตัวนี้นะฮะ
อ๋อ โอ้พี่ก็บอกไม่โม้ ค่ะ
Celebrity Secret White Solution ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสให้ผิวหน้าความชุ่มชื้นแล้วก็ใสขึ้น
อืม อืม
ภายใน7วันเนี่ยตอบได้เลยว่าผิวหน้าใสแล้วอมชมพูเหมือนเราเล่นกีฬาใหม่ๆทุกวันเลย
จริงปะคะ
ใช่ แล้วเนื้อเซรั่มเนี่ย
อ่าอยากลองค่ะ
จะเบาบาง ฮะ
นี่คุณผู้ชมค่ะ
เบาบางซึมเร็วนะฮะ
อุ้ยสีเล็บตั้ง5สีเชียว
แล้วก็กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอมใช่
อ๋อกลิ่นเหมือน พวกดอกไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติบอกไม่ถูกค่ะ
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้จะประกอบด้วยวิตามินซีและอัลฟาอาร์บูติน
เหรอคะ
จะช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน
ไม่เหนอะหนะ
ใช่ไม่เหนอะหนะซึมเร็วเนี่ย
อืม
ซึมละ
จริงค่ะจริงค่ะ อืม
แล้วก็พอมาเซรั่มแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ค่ะ
ตัวนี้จะชื่อ Beauty Freeze
อืม
ก็คือว่าเรา แช่ความงามไว้กับเราให้นานคู่นานไปเลย
อยากให้หน้าอายุ20ค้างไว้ก็เท่านั้นเลย 30ก็ค้างไว้เท่านั้นเลย
ค้างเลยใช่ ใช่ตัวนี้มีสารสกัดจากชบาฝรั่งเศสชบาฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเป็นสารเปปไทด์เข้าไปบำรุงถึงชั้นผิวข้างในในเซลล์ผิว
อืม ค่ะ อื
DNA
ม
เพราะนั้นก็คือมันจะไปปรับโครงสร้างในเรื่องของริ้วรอยที่มันยับยุยี่แล้วมันก็ไปคลายออก
ค่ะ อ๋ออย่างนี้
ผิวที่โดน
ค่ะ
มลภาวะแล้วมันจะเกิดริ้วรอยมันก็ไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยผิวที่มีริ้วรอยแล้วมันก็ไปดันขึ้นมา
อืมคือช่วยซ่อมแซมลึกถึงชั้นใต้ผิวหนังของเราอ๋อ
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่แบบผิวชั้นนอกตัวนี้เข้าไปลึกถึงเซลล์ผิวข้างในเลย
อ๋อค่ะ
เนื้อครีมบางเบาไม่เหนอะหนะนะฮะขออนุญาต
ค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องอนุญาตหนูน่าจะขอควักเองเลยด้วย
โชว์ ได้นะ
<laughs> อ่ะฝั่งนี้บ้าง เนื้อครีม
จะเป็นเนื้อครีมเบาๆเหมาะสำหรับคนเอเชียฮะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะทาแล้วจะรู้สึกแบบลื่นๆเย็นๆตัวนี้ทาตอนเช้าบำรุงตอนเช้าเพราะว่าหน้าเราจะต้องไปเจอสภาวะที่มลภาวะพิษใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ต้องทาเช้ากลางวันเย็นนะคะตัวเนี้ย อืม อืมค่ะ
ตัวนี้มันจะเหมือนกับการปกป้องเคลือบผิวป้องกันผิวเลย ส่วนพอมา
ดีค่ะไม่เหนียว
บำรุงแล้วตอนเช้าขาดไม่ได้บ้านเราแสงแดดแรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น tester นะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Goodbye Sunshine บอกลาแสงแดดไปได้เลย ด้วยค่า
อ๋อ
PA 3บวก SPF 25
25
ใช่กันแดดเนี่ยดูที่ค่า PA 3บวกนี่สะท้อนรังสีออกได้หมดเลย
ดีค่ะ ค่ะ อ
ไม่ว่าจะแสงไฟรังสี
ื ม
UVA UVB ออกได้หมด
ค่ะ
ค่ะ ตัวเนื้อนะฮะก็จะเป็นเนื้อ เบส
อะไรคะ
เบาๆ
อ๋อเป็นเบสด้วยอุ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้หน้าเราบางเบาก็ทาแค่ตัวเบสอย่างนี้อย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่แล้วทาก่อนแต่งหน้าได้สำหรับผู้หญิงแต่ผู้ชายก็ไม่ต้องกลัวนะผู้ชายก็ใช้ได้กลืนไปเลยมันซึมกับผิว
อืม กลืนเลย
แล้วเทียบดูสองผิวสองข้าง
โอ้ชัดเจนมากใช่ใช่
ใช่ ข้างนี้ไม่ได้ทานะฮะอีกข้างหนึ่งทาจะนวลเลย
อืม
ง่ายๆแล้วก็ทาแป้งเด็กเอา
อ
ก็ได้สำหรับืผู้ชายแต่ว่าสำหรับไม่อุดตัน
มไม่อุดตันใช่ไหมคะอืม
ตัวนี้เนื้อจะเบาแล้วว่าเวลาเราไปตากแดดเหงื่อออกไปเดินจตุจักรก็ไม่เลอะเทอะ
อืมค่ะงั้นตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ตัวต่อไปบำรุงตอนกลางคืนนะฮะจะเป็นตัวเซเลบเลโบเต้ตัวนี้นะฮะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวตอนเราหลับ
ค่ะ อื ม
ช่วยในเรื่องของการ ฟื้นฟูผิวชั้นในแล้วก็มีส่วนผสมของคาเวียร์
ค่ะ อืม
คือเปิดมาปุ๊บเนี่ย ที่เราเห็นเนื้อครีมเนี่ยสีเหลืองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
คาเวียร์ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็มีอนุพันธ์วิตามิน A
โชว์ให้คุณผู้ชมนี่เลยค่ะเห็นนะคะ
ได้จ้ะ
เป็นคาเวียร์
อ่ะ ใช่แล้วมีเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยเป็นอนุพันธ์วิตามิน A จะช่วยในเรื่องลบรอยหมองคล้ำ
อืม
ตื่นมาปุ๊บเพียงแต่ใช้ครั้งแรกเนี่ยหน้าเราก็นิ่มละ
ค่ะ แล้วอย่างตัวนี้อะคะ
อย่างตัวชุดเนี้ยจะเป็นในชุดรักษาสิว
รักษาสิวอ๋อมีด้วย
ใช่ บางคนเนี่ยเครียดมาทำงานเครียดมีสิวจากการเครียด
ค่ะ
จากสภาวะแวดล้อมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ทา30นาทีสิวอักเสบจะยุบลงตัวนี้ไม่มียาเป็นตัว
อืม
Hamamelis แล้วก็ hyaluronic ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยสำหรับคนที่เป็นสิวผิวหน้ามัน
อื ม แล้วอย่างสองตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่นะคะไอ้ที่เป็นขวดเล็กๆใช่เนี่ยค่ะเปิด
ขวด dropper ใช่ไหมฮะสองตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการรักษาฝ้า
อ
บ้านืเราแสงแดดบางคนเนี่ย
ม
ตากแดดมาไม่ชอบทากันแดดเพราะกลัวมันเหนอะหนะ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมก็จะนี่เลยตัวนี้รักษาฝ้าเห็นผล
ตัวรักษาฝ้า เอาล่ะ เวลาใกล้หมดแล้วถ้างั้นถามเลยดีกว่าค่ะพี่เอสค่ะโปรโมชั่นสำหรับวันนี้ที่จะมาเสนอให้กับคุณผู้ชมที่สนใจล่ะคะ
ได้ จ้ะ จ้ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งเซตเนี่ยราคา 6,390 สำหรับชุดบำรุงแต่เราลดราคาใช่ทั้งเซต5ตัวสำหรับชุดบำรุงเราก็ลดเลยพิเศษสำหรับรายการลดเหลือ
อ๋อคือทั้งเซตนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห เยอะค่ะ ค่ะ
4,750
โอ้โหลดเยอะอยู่นะคะ
ใช่ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยที่เลือกซื้อเซตเนี่ยสามารถที่จะเลือกของแถมเป็นชุดรักษาสิว
อื
หรือว่าชุดรักษาฝ้าชุดรักษาสิวมูลค่า
ม
1,250 เราให้ฟรีไปเลยกับเซตหรือว่าชุดรักษาฝ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
1,650 เราก็ให้ฟรีไปเลยแล้วแต่คุณเลือกไปว่าจะใช้ตรงไหนให้มันเหมาะกับผิว
อืมก็คือซื้อเซตนี้แล้วก็ยังได้เซตโปรโมชั่นที่แถมซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นชุดรักษาฝ้าหรือว่าชุดรักษาสิวซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในราคาที่โปรโมชั่นลดลงไปอีกนะคะเท่านึงเลยนอกเหนือจากนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาสนใจอยากจะไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ใช่จ้ะ ใช่ใช่ ติดต่อได้เลยนะคะเรามี call center ที่เบอร์ 02 935 8045 และเบอร์ 086 033 4135 ฮะสองเบอร์นี้
อืม ย้ำถึงอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับมาตรฐานและการความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ Devi Cosmetic นะคะว่าอันนี้หายห่วงแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและที่สำคัญนะคะก็ได้รับมาตรฐานเพราะว่าอย่างที่แบบคุณเอสได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าโรงงานของเขาเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัยความสะอาดอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนค่ะเรื่องนี้นะคะหายห่วงด้วยเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับฝ้าวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่จ้ะ
เราจะมาพูดถึงกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามได้ที่หมายเลขอันนี้โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะพร้อมๆกับรับโปรโมชั่นดีๆยังไงวันนี้เนี่ยคุณเอสแล้วก็หนูนานะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมๆกับผลิตภัณฑ์ดีๆของ Devi Cosmetic ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเอสค่ะ